แค่กล่องกับ packaging ก็ต้นทุนเป็นร้อยแล้วป้าแต่ขาย 200 กว่าบาทได้ไงอะ่ะกำไรผู้บริโภคสุดๆ ค่ะ ใครทันรีบกดเพราะหมดไปแล้วสีหนึ่ง ตอนแรกอยากได้สีชมพูนะ แต่ขายดีจนหมดจนต้อง pre-order ขี้เกียจรอค่ะ เอาสีทองมาลองก่อน เป็นน้ำหอมที่ขวดให้มาอลังการเหมือนงานเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ว่าราคา 200 กว่าบาทค่ะ อันนี้ถ้าไปขึ้นห้างก็คือพัน up แน่นอนนะคะ รุ่นนี้ชื่อว่า Success Woman ค่ะ กลิ่นเนี่ยตามชื่อเลย เหมาะสำหรับสาวออฟฟิศผู้หญิงวัยทำงาน ฉีดแล้วดูสวยดูทำงานเก่งอะ่ะ เป็นกลิ่นที่ฉีดไปดินเนอร์ไปออกงานไปงานแต่งได้เลยนะคะ ดูหรูหราเป็นทางการเป็นผู้หญิงที่โตแล้วระดับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นเด็กกะโหลกกะลาคิดออกปะ top note ของตัวนี้คือลาเวนเดอร์นะคะ ตามมาด้วยดอกส้มและกล้วยไม้ แต่ที่ฉันชอบที่สุดคือ base note เป็นวานิลาค่ะ วานิลาเนี่ยเวลาผู้หญิงใช้แล้วมันจะดูสวยดูดีดูแพงค่ะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะคะ ขวดสวยมากแล้ว packaging ก็เลิศหรูอลังการ อยากได้ความรู้สึกเป็นผู้หญิงสวยผู้หญิงเก่งนะคะ เอากลิ่นนี้ไปฉีดค่ะ